สวัสดีค่ะเหล่งจาก LifeLand นะคะ วันนี้นะคะเหล่งจะพามาชมที่ดินแปลงเล็กนะคะ ติดลำธารแล้วก็ได้วิวเขานะคะ ในที่ดินของเรานะคะยังเป็นสวนผลไม้ด้วยนะคะ จะมีทุเรียนนะคะ พร้อมเก็บเกี่ยวอยู่ 7 ต้น มีกระท้อนนะคะ 3 ต้น แล้วก็มีขนุน แถมในที่ดินของเรานะคะ ก็มีที่งอกด้วยนะคะ เนื้อที่ของที่ดินของเราตามในโฉนดคือ 162 ตารางวานะคะ แล้วก็ ตัวที่งอกที่ติดลำธารก็ประมาณ 1 งานนะคะ หรือว่าประมาณ 100 ตารางวา แล้วก็เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะคะโฉนดพร้อมโอนได้ทันทีนะคะ แล้วก็พิเศษนะคะ ถ้าใครซื้อภายในเดือนกันยา 2567 นะคะ เจ้าของขายแค่ 2,200,000 บาท ราคานี้เจ้าของรวมโอนรวมภาษีไว้ให้เรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าหลังจากเดือนกันยาไปแล้วนะคะ เจ้าของจะปรับราคาเป็น 2,500,000 บาทนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะก็รีบมาชมได้นะคะ ตรงนี้นะคะพิกัดจะอยู่ตำบลนาหินลาดอำเภอปากพลีจังหวัดนครนายกนะคะ พิกัดใกล้ๆก็คือตัวอ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำวังบอนนะคะ น้ำตกวังม่วงเนาะ เดี๋ยวเหล่งจะพาไปชมที่ดินตามเหล่งมาค่ะ ตอนนี้นะคะเหล่งอยู่ที่หน้าแปลงที่ดินของเรานะคะ ตัวที่ดินของเรานะคะ ก็จะมีขอบเขตอยู่ตรงรั้วลวดหนามด้านนู้นนะคะ โจนยาวจนถึงข้างๆติดลำธารเลยนะคะ หน้ากว้างประมาณ 40 เมตรนะคะ แนวยาวที่ติดลำธารนะคะ ประมาณ 45 เมตรเนาะ แล้วก็ความสูงจากระดับน้ำทะเลตรงนี้ประมาณ 40 เมตรนะคะ ที่ดินของเราถ้าหันหน้าออกถนนสาธารณประโยชน์เนี่ยจะเป็นทิศเหนือนะคะ ตอนนี้ถนนสาธารณประโยชน์จะเป็นถนนลูกรังนะคะ แล้วตรงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะคะ มีบ้านพักตากอากาศค่อนข้างเยอะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นวิวเขานะคะที่ใกล้กับที่ของเรามากๆเลยเนาะ ตรงนี้นะคะเป็นที่สวนนะคะ เป็นที่ slope เชิงเขาเนาะไม่ต้องปรับถมแล้วนะคะ สามารถมาปลูกบ้านได้เลย แล้วก็ตัวของในสวนของเราที่เหล่งแจ้งก็คือมีทุเรียนนะคะอันนี้ทุเรียนพร้อมเก็บเกี่ยวต้นใหญ่ๆนี่เลยนะคะ 7 ต้นนะคะ นี่กระท้อนไซส์ใหญ่ ๆ ประมาณ 3 ต้น แล้วก็มีขนุนนะคะกำลังออกลูกตรงนู้น 1 ต้นเนาะ แล้วก็ในพื้นที่ของเรานะคะ ก็จะมีห้องน้ำที่เจ้าของสร้างไว้เพื่อใครยังไม่ได้ปลูกสิ่งปลูกสร้างจะมาปลูกต้นไม้เพิ่มนะคะ ก็มีห้องน้ำเอาไว้ใช้เนาะ แล้วก็ยังมีศาลาไม้นะคะนี่แถมให้อีกหนึ่งหลังเนาะ ทำเป็นเนินไว้นะคะ เอาไว้นั่งพักผ่อนได้เนาะตัว ลำธารของเรานะคะ มาจากน้ำตกวังม่วงนะคะนี่ ที่เด็กๆกำลังเล่นอยู่นะคะ นี่เหมาะมากเลยทำบ้านพักตากอากาศนะคะ ใครจะทำบ้านพักตากอากาศ หรืออยากจะมาทำรีสอร์ทเล็กๆนะคะ ตรงนี้เหมาะเพราะว่าเป็นโฉนดครุฑแดงนะคะ สามารถทำสิ่งปลูกสร้างได้เนาะ พาชมลำธารนะคะ ลำธารนะคะ มีน้ำใสไหลเล่นกันนะคะ สนุกสนานเลย ก็จะเป็นน้องๆนะคะ บ้านใกล้เรือนเคียงค่ะ ก็จะมาเล่นน้ำตรงนี้กันนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะจะวัดพิกัดนะคะ ให้ดูสวนลุงอู่นะคะ ห่างจากที่ดินของเราประมาณ 400 เมตรนะคะ หรือถ้าใครจะไปน้ำตกวังม่วงนะคะ ของเราเนี่ยมีทางลัดตรงนี้ไปนะคะ วิ่งลัดตรงนี้ไปประมาณ 500 เมตรเองนะคะ หรืออ่างเก็บน้ำนะคะ อ่างเก็บน้ำ คลองกลางนะคะ ห่างจากที่ดิน แปลงนี้ประมาณ 1.5 กิโล อ่างเก็บน้ำวังบอนนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ประมาณ 3 กิโล อบต.นาหินลาดนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ 4 กิโล ตัวเมืองนครนายกนะคะ โรงพยาบาลนครนายก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ห่างจากที่ดินแปลงนี้ 23 กิโล ตัวโรงพยาบาลนครนายกนะคะ โลตัสนครนายกนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ 23 กิโลนะคะ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะ ห่างจากที่ดินแปลงนี้ 97 กิโลนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นทางที่ขึ้นไปอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งปราจีนนะคะ จากที่ดินของเราเนี่ยขึ้นไปทางขึ้นเขาใหญ่เนี่ยประมาณ 10 กิโลนะคะ ในที่ดินของเรานะคะ มีไฟฟ้ามีประปาถึงหน้าที่ดินเรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้า ไม่ต้องกังวลเรื่องสาธารณูปโภคเนาะ สามารถ อยู่ได้ทันทีเลยนะคะ ราคานะคะ โปรโมชั่นเดือนกันยา 2567 นะคะ เจ้าของตั้งขายไว้ที่ 2,200,000 บาทนะคะ หากเลยกันยาไปแล้วนะคะ เจ้าของจะปรับราคาเป็น 2,500,000 บาทนะคะ ถ้าใครชอบก็รีบมาจับมาจองกันได้ก่อนนะคะ นี่ให้ชมบรรยากาศนะคะ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เขานี่ก็เขาสวยมากๆเลยนะคะ เป็นที่เชิงเขา เหมาะมากๆเลยนะคะ เดินทางก็ สบายนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้กับอ่างเก็บน้ำวังบอนเนาะ หากลูกค้านะคะสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ลูกค้าสามารถโทรหาเหล่งได้นะคะ โทรมาที่เบอร์ 0915466541 หรือจะแอดไลน์มาที่ @leng789 ได้นะคะ หากฟังไม่ทันลูกค้าสามารถสแกน QR Code ที่หน้าจอได้เลยค่ะ